เรามาฝึกอ่านคำถัดไปกันนะครับ ตัวอักษรเป็น เอส ซี เอช เอส ซี เอช ก็จะเหมือนเป็นเสียงชอช้างนะฮะในภาษาไทยของเรา ชออูชู ชูเลชูเล ชูเล เอส ซี เอช ชออาชา ชาเล ชาเล ชอเอเช เชร เชร หรือจะเป็นเชรก็ได้นะครับ ชออาชา ชาเฟ ชาเฟ อ่านอีกรอบหนึ่ง ชูเล เชร ชาเล โทษทีนะครับ ชาเล ตัวนี้เป็นเชร และตัวนี้เป็นชาเฟ มีอะไรบ้าง ชูเลอร์ก็โรงเรียน ชาเลอร์ก็เป็นเปลือก หรือเชเรอร์ก็เป็นกรรไกรนะฮะ แล้วก็ชาเฟอร์ก็คือแกะนะครับ ต่อมาครับ ชอไอ ชอไอนะ เอ อี เป็นสระไอ Scheibe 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 ชอไอ ชาย Scheine Scheine Scheibe Scheine ฟออีชอ fish Fische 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 ทออาชอ ทัช Tasche Tasche อ่านอีกรอบหนึ่ง Scheibe จะเป็นแผ่นเหมือนขนมปังเป็นแผ่น Scheine เป็นใบเป็นบัตรนะครับ Fische Fische ก็คือปลา Tasche คือกระเป๋า อีกสองคำสุดท้าย Dusch ดออุชอ Dusch Dusche Dusche อันนี้ก็เหมือน fish ทออิชอ tisch Tische Dusche Tische Dusche ก็ฝักบัว แล้วก็ dish Tische ก็คือโต๊ะนะครับ